สวัสดีทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งปลานิลที่เฮาได้มานมเนาะเมื่อคืนนี้เฮาไปดำมเมื่อคืนนี้เนาะดำอยู่แม่น้ำเงึ่มได้อยู่สามตัวได้สองโลไปหลังจากที่ได้มาเลีกก้ยงเฮากะพาทุกคนมาซอยแบบนี้เนาะซอยไว้เพื่อที่จะกินยาวนานเนาะนี่ทุกคนหลังจากที่ว่าเฮาซอยแล้วแล้วเขาจะมาเอามาเรียงไว้จังซีเนาะ หรือว่าจะเป็นระบบระเบียบไว้เวลาที่เราจะกินเราก็เลยเราก็เอาออกมาเลยเนาะอันนี้ได้สามารถให้ได้หลายเมนูเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือวิธีในการเก็บรักษาปลานิลนเนาะหรือว่าสิ้นสดๆเนาะสิ้นปลาสดๆเพื่อในการฮ็ดเมนูต่างๆเราก็เอาออกมาเลยโดยที่จำเป็นจะต้องมาให้คืนอีกเราฮ็ดบ้าเดียวแลวก็ถือว่าแล้วนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนหลังจากที่ว่าเฮาซอย,เร,ย,รอย,เ,รยเรียบร้อยแล้วการเรียงไว้เรียบร้อยแล้วใส่ทานเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นเนาะเมื่อนี้อันแพ็กเฮาถือว่าบ่มีเนาะก็เลยไ่ได้แพ็กดีแท้กับแพ็กไว้ได้ทุกคนเดอ้ออึ๊บเออไข่ตู้เย็นแบบนี้แล้วเฮาก็จะบิงออกมาแล้วก็ใสชไไ่ช่องแข็งไว้ได้อทุกคนเด้ออ่าช่องแข็งไว้เนาะเมือาเฮาจะกินเฮาจะเห็นเมนูเังเฮาก็ถือว่า เอามาคนเลยเนาะอ,อ้าวเรียบร้อยครับติดตามเบอ่์อนำกันเรามาคิมน่าจะเห็น,หน่างเนาะบ๊ายบาย